สวัสดีครับ boy bk นะครับ ไม่ได้มารีวิว บาเลต้านะ วันนี้มาส่งงาน SIG ท่ามกลางฝูงบาเลต้าก็มี SIG Sauer ของมารุอินะครับ มารุอิตัวนี้เป็น SIG Sauer P สองสองหก นะครับ เป็นปืนเก่าเก็บที่มีปัญหายิงไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ซ่อมเก็บไว้นะครับ ทีนี้ลูกค้าก็เอามาให้ดู เราก็ได้เปลี่ยนเข็ม เข็มตีวาล์วนะครับ เข็มตีวาล์วที่จะมากระแทกวาล์ว วาล์วนกสับตัวนี้นะครับ เข็มมันหักนะครับ แล้วก็เดี๋ยวติดตามในเพจเรามีรีวิวเป็นรูปถ่ายเป็นภาพนิ่งนะครับ จะเห็นว่าเมื่อเราซ่อมหลายๆอย่างแล้วเนี่ย เราก็มาเห็นว่าสไลด์เองก็แตก เราก็ฝังน็อต แล้วก็โบกอีพ็อกซี่เข้าไป ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ จากเมื่อคืนเริ่มทำตอนสามทุ่มตอนนี้ตอนนี้เอ่อสองทุ่มสิบนาที ก็อีกหนึ่งชั่วโมงจะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงอีพ็อกซี่ก็คงจะรับแรงได้ละ คือแข็งแรงแล้วล่ะ เพราะว่านี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลองยิงดูก่อนนะ ว่าอาการมันจะเป็นยังไง แต่ทุกอย่างน่าจะได้แล้ว ก็ใส่ลูกแล้วก็อัดแก๊สรอไว้เทสให้ลูกค้าดูว่ามันโอเคแล้ว เราก็จะทดสอบดูเลยนะครับ เปิดโคโน่นะครับ พร้อมปืนพร้อมนะครับสองเก้าหก